สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมช่อง Full Mag นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็เลย ว่างๆไม่ได้ทำอะไรนะครับก็เลย เอาปืนกล็อกนะครับกระบอกเดิมนี่นะครับก็คือกล็อก สิบเก้า Gen สี่นะครับเพื่อนๆครับของออสเตรียนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต รอย เรียกว่ารอยร้าวดีกว่านะครับ อาจจะยังไม่แตกนะฮะอาจจะแค่ร้าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะร้าวในรูปแบบไหนนะฮะร้าวเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็เพื่อนๆก็ถ้าเกิด ยังไม่เข้าใจก็ต้องไปหาดูคลิปแรกที่ผมทำไว้นะครับคลิปที่เกี่ยวเรื่องของรอยร้าวของก๊อกนะครับ แล้วก็ในครั้งนั้นผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้แว่นขยาย ในระดับสิบเท่าขึ้นไปก็จะมองเห็นนะฮะซึ่งผมเองก็มี แว่นส่องพระนะครับก็เลยเดี๋ยวเรามาส่องให้ดูนะครับมา ขยายกันสิบเท่าให้ดูนะครับว่ารอยร้าวที่ผมพูดไว้นะครับว่าจะขยายตัวหรือเปล่านะครับแล้วก็ มันจะมีวิธีแก้ไขหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวเราก็มาดูรอยร้าวนะครับว่ามันมันจะเป็นร้าวมากแค่น้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับมันจะน่ากังวลหรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะฮะก็ต้องหยิบจับเล่นปืนก็ตรวจสอบก่อนว่าปืนมีกระสุนหรือเปล่านะครับ เหนี่ยวไกไปในทางที่ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนแมกกาซีนนี่ก็ผมก็เอาไว้เป็น เป็นตัวประกอบเฉยๆนะครับเพื่อนๆครับ ผมจะซูมกล้องให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆครับ ในเรื่องของรอยร้าวนะครับ แล้วก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารอยร้าวนี่เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแต่ว่ามันเป็นรอยร้าวที่เกิดจากข้างนอกนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งก็ไปดูในของก๊อกฟอรัมที่ฝรั่งก็คุยกันนะครับก็ บางท่านก็ว่ากันถึง สี่ห้าหมื่นนัดนะครับถึงจะมีรอยร้าวแล้วก็รอยแตกได้นะฮะเป็นก๊อกแครกนะครับก็ ไม่เป็นไรแต่เมืองไทยเราก็อย่างผมก็ยิงไม่ถึงนะฮะก็หลักร้อยนัดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ถ้าใช้กล้องสิบเท่านะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ รอยร้าวนะครับก็จะเกิดตรงที่บริเวณนี้นะครับ ฝั่งทางด้าน ด้านซ้ายด้านนิ้วชี้นะฮะด้านซ้ายนะครับถ้าเกิดหันปืนเข้ามาทางด้านหน้าเรานะครับ ตรงนี้นะครับซึ่งก๊อก Gen ห้าแล้วได้แก้ไขแล้วนะครับก็คือ ทำส่วนวงแหวนให้กว้างขึ้นนะครับ เราทำ วงแหวนตรงนี้ให้กว้างขึ้นนะครับเพื่อเทียบกับ Gen สี่แล้วก็จะรู้ความแตกต่างขึ้นมาทันทีนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอยร้าวนี้ร้าวแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่นะครับ ทางด้าน ทางด้านนี้มีนะครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับรอยร้าวนะฮะเป็นสองรอยเล็กๆนะครับเพื่อนครับ ทางด้านนี้ไม่มีนะครับ ด้านล่างไม่มีนะครับผมพยายามจะทำให้เพื่อนๆเห็นให้เห็นนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเลยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆครับ เป็นรอยร้าวที่เกิดจากด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีหรือเปล่าด้านในนะครับ กล้องซูมยังเลย ไม่มีนะครับเพื่อนๆครับ ถ้ามีด้านในก็คงจะเกิด การกระแทกจากของ สไลด์นะครับ แต่ด้านในไม่มีนะครับเพื่อนครับ จะมองด้วยตาเปล่าหรือว่าส่องกล้องก็มองไม่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเฉพาะ นี่ฮะ นี่ครับ มีเท่านี้นะครับเพื่อนครับ นี่แต่บองนี้น่ากลัวครับ เห็นไหมครับ เหมือนส่องพระยังไงงั้นเลยนะครับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ รอยร้าวจากด้านนอกเข้าไปนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่จะ ซื้อปืนนะครับ Glock สิบเก้า Gen สี่ นะครับ หรือจะรับโอนนะครับก็ต้องพิจารณาส่วนตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนครับ บางทีเราก็ ไม่ได้ทันสังเกตนะครับเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ยังไม่น่าหนักใจหรอกครับเพื่อนครับ แต่ถ้าเกิดเป็นปืนกระบอกแรกของใครบางคนนะครับก็ นี่ครับ ก็มีรอยร้าวเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนครับ นี่ฮะ ทางด้านขวาไม่มีนะครับ ซึ่งซึ่งก๊อกเองคงมองว่าเป็นจุดอ่อนแล้วครับเลยแก้ไข ในเจนห้าแล้วนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าจะใช้ได้อีกสักเท่าไหร่นะ <laughs> แต่คงไม่พังง่ายหรอกครับปืนเมืองไทยนะครับก็กระสุนแพงไม่เหมือนเมืองนอกนะครับเพื่อนครับ ส่องยากพอสมควรนะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเท่านี้นะครับเพื่อนครับ ผมเองก็ยังไม่หนักใจหรอกครับ <laughs> แต่กลัวของเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หรือว่า บางคนรับโอนซื้อต่อกันมานะครับหรือจะซื้อปืนกระบอกแรกก็ก็ควรที่จะพิจารณานะครับ ในเรื่องของ วงแหวนบ่าตรงนี้นะครับบ่าตรงไกด์หลอดนะครับเพื่อนๆต้องพยายามดูให้ดีนะครับ นี่บางทีมองมองด้วยตาเปล่ามองเห็นเลยนะครับ นะฮะเพื่อนต้องพยายามดูให้ดีนะครับเพื่อนครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูคลิปแรกก็ดูคลิปสองก็เข้าใจเลยนะครับเพราะคลิปแรกผมทำไว้สั้นมากนะครับผมก็จะบอกว่าจะมาอัปเดตใน ในขั้นตอนต่อไปก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับเพื่อนครับ นี่ฮะ แต่ยังไม่ไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพื่อนครับ นะฮะที่ใครที่บอกว่าโพลิเมอร์ อาจจะมีปัญหาก่อนเหล็กนะฮะก็ดูไว้เกิดดูไว้เลยนะครับว่าเหล็กจะมีปัญหาก่อนโพลิเมอร์อีกนะครับเพื่อนครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีข้อมูลดีๆนะครับมีคอมเมนต์ดีๆนะครับก็ได้โปรดคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมก็จะรู้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆใน ในกลุ่ม เอฟ ซี ก็จะได้รับรู้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดข้อมูลของผมผิดพลาดนะครับประการใดนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะที่นี้นะครับแล้วก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคนที่ใช้ก๊อกรักก๊อกอย่างสุดหัวจิตหัวใจนะครับผมเองก็รักปืนก๊อกนะครับชอบปืนก๊อกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ แต่ก็ เจอรูปแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราซื้อมาใช้งานนะครับก็ ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ถ้าเกิดมันพังก็ <laughs> คงจะซีเรียสเหมือนกันละตอนนี้มันยังใช้งานได้อยู่นะฮะ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวลองใช้กล้องส่องดูสิเอาใกล้ๆครับ นี่นะฮะก็เป็นรอยเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับหรือเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรกันต่อก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็คงต้องจบการรีวิวสั้นๆง่ายๆไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ